สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้เดินทางมารีวิว นะครับขายกิจการร้านอาหารนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับเขตเทศบาล ตำบลกระสัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็ กิจการร้านค้า หรือว่ากิจการร้านอาหารนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ซึ่งก็มีพื้นที่ทั้งหมด นะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวา หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวานะครับ ซึ่งก็เป็น นะครับสถานที่ที่อยู่ในเขตเทศบาล นะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับสาธารณประโยชน์นะครับเป็นถนนลาดยางเลยนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ ซึ่งก็ส่วนน้ำประปา ก็จะเป็นของการประปาส่วนภูมิภาค นะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็ด้านหน้า นะครับที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าติดกันเลยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบ้านหลังสวยเลยนะครับ เนี่ยเป็นมีรั้วรอบขอบชิด นะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่คือทางทิศใต้นะครับ ของ ที่ดินแปลงนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ แล้วก็มาทางทิศเหนือเนี่ย นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับนะครับเกสต์เฮาส์ นะครับสำหรับให้เช่า นะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเกสต์เฮาส์ ซึ่งสถานที่ที่อยู่ติดกันนี้นะครับเป็นเกสต์เฮาส์ ซึ่งก็เป็น นะครับห้องพัก นะครับซึ่งก็มีกัน ประมาณสิบกว่าห้องนะครับเต็มหมดเลยครับ <laughs> ตรงนี้สถานที่เหมาะมากๆเลยนะครับเป็นเกสต์เฮาส์ ที่อยู่ติดกับที่ดินที่เรากำลังนำเสนอในขณะนี้นะครับนี่คือเกสต์เฮาส์นะครับ แล้วก็ ที่ดินหรือว่ากิจการที่ว่าจะขายเนี่ย นะครับก็อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ที่มาที่ไปของ นะครับร้านอาหารนะครับตรงนี้เนี่ยที่ขายกิจการเนี่ย นะครับเนื่องจาก นะครับเจ้าของกิจการเนี่ยเป็น นะครับเป็นคนไทยนี่แหละนะครับได้แฟนชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งก็เป็นฝรั่งนะครับชาว นะครับนิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์ นะครับพอได้มีครอบครัวก็ได้มาเปิดเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็บริเวณพื้นที่นี้ก็จะมี นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านใน นะครับ และก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า นะครับตรงนี้เป็นอยู่ในเขตเทศบาลเลยนะครับ ไปตรงนี้ ไปสักพักหนึ่งนะครับไม่ไกลนะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟ นะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับแล้วก็สถานที่ราชการโอ้โหมีเป็นครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็น สำนักงานที่ดินไม่ว่าจะเป็น นะครับ เกษตรอำเภอ นะครับสถานีตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยอยู่นี่หมดเลยครับครบวงจร เพราะว่าเป็นสถานที่หรือว่าเป็นในอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยที่ ที่ว่าจะขายเนี่ยนะครับ ก็คือเนี่ย เจ้าของนะครับได้มีการทำเกี่ยวกับโรงรถนะครับที่จอดรถเนี่ย โอ้หลากหลายเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับตรงนี้ นะครับนี่คือเฉพาะรถยนต์นะครับ จอดทางทิศเหนือนี่ตลอด นี่ครับจอดทางทิศเหนือเนี่ยตลอดแนวเลยนะครับ จนถึงตัวอาคารนู่นเลยครับ แล้วก็สำหรับรถจักรยานยนต์นี่ก็ด้านนี้เลยครับ ทางทิศใต้นี่ก็ตลอดแนวเหมือนกันนะครับ ตอนที่เปิดร้านขาย นะครับขายดีมากนะครับขายดีมากอ่ะทำไมขายดีมากทำไมต้องขาย นะครับเอาตรงๆเลยนะครับ พอมาเจอสภาวะ นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้นะครับล้มกันระเนระนาด นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นร้านอาหาร นะครับที่ชาวต่าง นะครับประเทศนะครับ มีความตั้งใจที่จะทำเพื่อดึงดูดแขกต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็โอ้ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ มีทั้ง นะครับผู้ที่มาใช้บริการนี่คนต่างชาติเยอะมากนะครับ เพราะว่าขายอาหารเนี่ย นะครับฟาสต์ฟู้ดนะครับอาหารฝรั่งนะครับทำได้ทุกอย่าง นะครับ แล้วก็อาหารไทย นะครับ สำหรับภรรยาก็เป็นคนไทย นะครับ ส่วนฝรั่งนี่ก็ นะครับชาว นิวซีแลนด์เนี่ยครับก็เก่งเรื่องอาหารนะครับ ก็ทำอาหารเกี่ยวกับฟาสต์ฟู้ดนะครับ รสชาติไม่ต้องเป็นห่วงครับ เวลาช่วงที่ขายดีๆเนี่ยแถวนี้เนี่ย นะครับไม่มีที่จอดรถครับ <laughs> โอ้ยอมรับครับว่า ฝรั่งที่มาอยู่เขตแถวแถว นะครับอำเภอกระสังหรือว่าข้างเคียงเนี่ยมากันหมดเลยครับ เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเขา search หา อะไรก็จะง่ายนะครับ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับเขาก็จะ search หา แล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดของฝรั่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นร้านนะครับ เป็นร้าน นะครับ เป็นร้านแต่มีห้อง นะครับ เป็นลักษณะห้องนอนเนี่ยสามห้องเลยนะครับ แล้วก็มี เกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยสามห้อง นะครับ แล้วก็มีห้องครัวขนาดใหญ่ นะครับ ห้องครัวขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องโถง นะครับ เนี่ยดินเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะมาประมาณนี้นะครับ ให้ท่านดูนะครับ เข้ามาเนี่ยเราจะเทพื้นหมดเลยครับตรงนี้ นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็สะอาดในการจอดรถ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย นะครับ ไล่เรียงมาจากข้างหน้านะครับ มาจากข้างหน้าเนี่ยไล่เรียงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้เนี่ย ที่ดินของเราก็จะเป็นลักษณะตัว L นะครับ แล้วก็ไปทางทิศใต้นะครับเนี่ยทั้งหมดนี้ไปครับ ตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมดของเรานะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ นะครับหนึ่งงาน แปดสิบสองตารางวานะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้เทพื้นนะครับ ตรงนี้ นะครับเราก็จะปลูกต้นไม้นะครับบรรยากาศ ถามว่าร่มรื่นไหมนะครับดู ดูจากต้นไม้ดูจากสภาพของ <laughs> นะครับต้นหญ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระที่เขาเลี้ยงปลานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ นะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ แล้วก็มีกำแพงนี่รั้วรอบขอบชิด นะครับ อย่างชัดเจนอยู่และปลอดภัยนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ อยู่ในเขตเทศบาล นะครับตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะตัวอาคารเท่านั้นนะครับ เรายังมีพื้นที่เหลือเนี่ยตรงนี้เนี่ยโอ้โห นะครับเนี่ย ประมาณสักครึ่งไร่นะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณสักครึ่งไร่ นะครับเป็นบริเวณที่ สำหรับ นะครับผู้ที่มาทานอาหารเนี่ย ได้บรรยากาศนะครับได้บรรยากาศนะครับร่มรื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านในนะครับว่า นะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ย นะครับ ที่เขาเปิดร้านอาหารแล้วเนี่ย นะครับ ทำไมถึงขายนะครับเนื่องจากมาเจอสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า นะครับมาเยือนนี่โอ้โหนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยพังพินาศพังทลายหมดเลยนะครับ อย่างนั้นก่อนที่จะชมพื้นที่กันแบบเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยว
ครับตอนนี้ทุกทุกท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับการคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับบ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ
ซึ่งก็ขายกิจการร้านอาหาร นะครับมีทั้งหมดสามห้องนอน นะครับสามห้องน้ำ ห้องครัวขนาดใหญ่แล้วก็ห้องโถงเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเมื่อก่อนเขาจะตั้งโต๊ะเต็มหมดเลยครับเมื่อก่อนนี้จะตั้งโต๊ะเนี่ยโอ้แขกมาทั้งชาวชาวต่างชาติแล้วก็คนไทย นะครับเยอะมากนะครับขายดีมากๆเพราะขายอาหารทั้งฟาสต์ฟู้ดแล้วก็อาหารไทยนะครับ ราคาขายเนี่ย นะครับที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวาพร้อมตัวอาคารและสถานและก็สถานที่ทั้งหมดนะครับ ราคาขายนะครับยกแปลงเลยนะครับสามล้านห้าแสนบาท สามล้านห้าแสนบาทโอ้ เฉพาะที่ดินนี่ก็อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ถือว่าคุ้มสุดคุ้มแล้วนะครับ ยังมีตัวอาคารเนี่ยตัวอาคารเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ นะครับเคาน์เตอร์ด้านนอกนะครับ เนี่ยเคาน์เตอร์ที่เขาไว้บริการ นะครับเวลาอาหารออกมาจากในครัวเนี่ยเขาก็จะมาวางแล้วก็เสิร์ฟให้แขกนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้นี่เฟอร์นิเจอร์ที่ท่านเห็นในขณะนี้ นะครับดูให้ดูเอ่อดูให้ดีนะครับว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ให้ทุกอย่างครับ เนี่ยครับให้ทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยครับด้านหน้า ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มามาตรงนี้เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งห้องนะครับ เมื่อก่อนเจ้าของก็จะเปิดเป็น นะครับเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยนะครับเนี่ยเป็นร้านเสริมสวย นะครับ ถือแบบทำเป็นครบวงจรเลยนะครับ ทำแบบครบวงจรได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับห้อง สวยงามนะครับ แล้วก็มีการติด air condition ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ติด air condition เรียบร้อยนะครับ นี่คือห้องที่หนึ่งนะครับห้องที่หนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะว่า นะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับเป็นเคาน์เตอร์ นะครับเคาน์เตอร์ซึ่งก็เวลา ประกอบอาหารแล้วก็จะมามาวาง แล้วก็นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยผมจะให้ดู เนี่ยมีเคาน์เตอร์มี ลิ้นชงลิ้นชักอะไรเรียบร้อยทุกอย่างนะครับสวยงามนะครับ ฝรั่งก็ทำอะไรนี่เต็มเต็มพิกัดครับเต็มที่ นะครับไม่มีการแทงกั๊ก <laughs> นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ นะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ นะครับประกอบอาหารเลยนะครับ โอ้เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่า อำเภอกระสังเนี่ย นะครับใครไม่รู้จักร้าน <laughs> ร้านตรงนี้เนี่ยโอ้ไม่ได้เลยครับต้องต้องรู้จักเพราะว่า นะครับขายดีมากๆนะครับ ซึ่งก็เนี่ย เป็นลักษณะนะครับเนี่ย ห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้ นะครับการประกอบอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็อาหารไทย นะครับอยู่ตรงนี้พ่อครัวแม่ครัวนี่โอ้โห นะครับยืนหน้าเตานี่ นะครับยืนกันหลายคนนะครับ ตรงนี้นะครับก็มี บริเวณก็จะมีหน้าต่างนะครับมีหน้าต่างระบายอากาศเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีระบายอากาศนะครับเรียบร้อย แล้วก็มีที่ล้างจงล้างจานเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยเคาน์เตอร์สวยงามนะครับ แล้วก็โอ้เจ้าของบ้านนี่ชอบสีชมพูด้วยนะ <laughs> นะครับเนี่ย สวยงามครับสวยงามนะครับห้องก็ ใหญ่โตเลยนะครับห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็น นะครับก็จะเป็นห้องนอนนะครับเป็นห้องนอน เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องนอนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ท่านเห็นเนี่ย นะครับหลายท่าน จะถามผมว่า นะครับเวลาผมรีวิวนะจะถามว่าเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยไหมนะครับให้ครับ <laughs> เนี่ยติด air condition เลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับอันนี้เตียงนอนนะครับ ให้เลยครับเนี่ย เนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ อย่างดีเลยนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ยตรงนี้อันนี้ก็ให้นะครับ เนี่ยให้หมดเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ เนี่ยเราให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นห้องนอนอย่างดีเลย แล้วก็ ห้องนอนก็จะมีห้องน้ำนะครับในตัว นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย นะครับที่ล้างหน้าล้าง มือต่างๆนะครับ มีกระจกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ นะครับ อย่างดี นะครับ ทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยห้องน้ำ <laughs> นะครับ โอ้ถือว่าอลังการงานสร้างนะครับ ที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบสองตารางวา พร้อมตัวอาคาร นะขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยผมให้ดูคำว่าขนาดใหญ่เนี่ยต้องดูครับเนี่ยพื้นที่ นะครับอลังการงานสร้างนะครับ ถ้าท่านซื้อมาเพื่อที่จะมาปรับปรุงต่อยอดเนี่ยผมว่าใช่เลย เพราะว่า ตอนนี้นะครับโควิด สิบเก้า นะก็ไปจากพวกเราแล้วนะครับ <laughs> เขาไปจากพวกเราไปแล้วนะครับเขาไม่มาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาฟื้นฟู นะถ้าเราจะมาฟื้นฟูหรือจะมาขาย นะครับทำเป็นร้านอาหารเนี่ยผมเอาใช่เลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณของเราทั้งหมดเลยนะครับ เป็น สวนสวนหญ้านะครับ สวนหย่อมสวนหญ้า บรรยากาศโอ้โหร่มรื่นมากเลยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็น นะครับเป็น เมื่อก่อนนี้ก็จะวางโต๊ะนะครับให้แขกมานั่ง ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศโอ้มาจำนวนมากนะครับขายดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างหลัง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างๆรอบๆบริเวณ นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ นะครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำห้องน้ำชาย นะครับห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย นะครับห้องน้ำ สุขภัณฑ์ก็มีครบทุกอย่างนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ห้องน้ำนะครับสุภาพสตรีตรงนี้เลยครับด้านหลัง แล้วก็นี่ห้องน้ำสุภาพบุรุษ นะครับตรงนี้นะครับนี่นี่ดูป้าย นะครับตรงนี้ โอ้ยังใหม่อยู่เลยครับยังใหม่อยู่เลย นะครับ สามล้านห้าแสนบาทเนี่ยราคาต่อรองได้อีกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ นะครับล้างหน้าล้างตานะครับล้างหน้าล้างตาแล้วก็ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ เนี่ยบริเวณด้าน ทางทิศเหนือนี่ก็จะมีโอ่งครับเดี๋ยวนับก่อนมีกี่มีกี่โอ่ง <laughs> หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนะครับ เมื่อก่อนเขาจะนิยมมากเลยนะครับโอ่งโอ่งใหญ่ๆเอาไว้เก็บน้ำฝนนะครับเนี่ยโอ่งใหญ่ๆเลยนะครับ จะเก็บน้ำฝนนะครับ ทุกวันนี้ก็ยัง อนุรักษ์กันอยู่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับเอาไว้ใช้ได้อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็มีการต่อ เกี่ยวกับระบบระบบน้ำนี่ใช้ระบบ submerse เลยนะครับ เนี่ย นะครับเนี่ยระบบระบบน้ำระบบ submerse นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเจาะน้ำนะครับสำหรับใช้ นะครับ อนอกจากจะใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาคแล้วเราก็จะมี อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นน้ำเกี่ยวกับน้ำ เจาะน้ำบาดาลเอาไว้ใช้ นะครับอย่างน้อยก็เป็นการประหยัดนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่ง นะครับอยู่อีกหนึ่งห้องนะทั้งหมดมีทั้งทั้งหมดมีสามห้องเลยนะครับนี่อีกหนึ่งห้องนะครับตรงนี้ นะครับนี่ก็นี่ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อที่นี่นี่ไม่ต้องห่วงครับที่นอน <laughs> ไปถึงสามห้องเลยนะครับห้องน้ำนี่สามห้อง นะครับห้องนอนสามห้อง แล้วก็ห้องครัวขนาดใหญ่ แล้วก็ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับนี่ air condition นะครับ แล้วก็เนี่ยรถเนี่ยเขาจะทำตารางจอดมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์นะครับทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับเป็นที่ของเรานี่ทั้งหมดเลยนะครับรวมไปถึงข้างหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางนี่ไฟฟ้าครับเป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นที่จอดรถ นะครับรถรถยนต์และรถจักรยานยนต์ นะครับแล้วก็พื้นที่ ที่เป็นทิวทัศน์ นะครับร่มรื่นนะครับเราไม่ได้เทพื้นทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราต้องการบรรยากาศ นะครับถ้ามี ผ้าพื้นดินแล้วแล้วมันก็จะ ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายนะครับหลากหลายสายพันธุ์ นะครับบริเวณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อไปเนี่ยเราก็จะมาปรับ นะครับมาปรับโครงสร้างว่าเราจะนะครับเราจะมาทำอะไรกับตรงนี้นะครับว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นร้านอาหาร นะครับเป็นลักษณะฟาสต์ฟู้ดแล้วก็อาหารไทย นะครับขายดีมากๆนะครับขายดีมากๆแต่พอเดิมพอดีมาเจอโควิดเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเลยครับ ทำให้เศรษฐกิจ <laughs> พังพินาศพังทลาย นะครับ เจ้าของก็เลยมีเลยตัดสินใจที่จะขาย นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาทำเล เพื่อค้าขายนะครับดึงแขกชาวต่างชาตินะครับโดยใช้โลกโซเชียลนี่แหละช่วยกัน นะครับรับรองว่าโอ้โหฝรั่งเยอะมาก นะครับซึ่งตอนนี้ชาวต่างชาตินะครับได้ ภรรยาที่เป็นคนไทยนี่เยอะมากนะครับอยู่ทุกพื้นที่ ยิ่งอำเภอกระสังเนี่ยหรืออำเภอข้างเคียงใกล้ๆนี่ไม่ต้องห่วงครับเยอะจริงๆนะครับเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็สำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการที่จะได้ นะครับเกี่ยวกับ กิจการร้านอาหารตรงนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับเขตเทศบาลอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ก็ติดต่อมาได้ครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของเนี่ยเจ้าของกิจการร้านอาหารโอ้ใจดีมากสวยด้วย <laughs> และขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจนะครับให้ผมกับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำงานรีวิว นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนในการจำหน่ายหรือว่าเป็นตัวแทนในการขาย นะครับตรงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมานะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทย ผมเป็นตัวแทนรับจัดหา รับฝากขายบ้านที่ดิน หอพักห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม ขายหรือให้เช่า โรงงาน โรงแรม รีสอร์ท บ้านจัดสรร และงานอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด รับฝากขายทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นอกจากนั้นผมยังรับงานขายฝากจดจำนอง ด้วยการคิดค่าบริการอัตราดอกเบี้ยที่ไม่แพง ต้องการติดตามผลงานของผมเนี่ย ก็สามารถติดตามได้นะครับ มีทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ หนึ่ง ทางช่อง YouTube ช่องทางที่ สอง ทางช่อง Facebook ช่องทางที่ สาม ทางช่อง TikTok เพียงพิมพ์คำว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทย นอนเนนมหานากาศทอฐานพอพานลอลิง แล้วทุกๆท่าน ก็จะได้เห็นผลงานของผมเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ในช่องของ YouTube Facebook TikTok ผมก็จะเปิดเป็นช่องสาธารณะ ก็จะมีท่านลูกค้าหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนการคิดค่าบริการผมก็จะคิด นะครับ ตอนที่ขายได้แล้ว คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์ และสิ่งที่สำคัญก็คือ รับฝากขายไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาของเจ้าของทุกแปลง ในด้านของการทำการตลาด ผมก็จะใช้วิธีการรีวิว ผมจะลงพื้นที่รีวิวทุกแปลง พร้อมทั้งมีการบินโดรนเพื่อทำเป็นภาพมุมสูง รีวิวหรือทำการตลาดอย่างมืออาชีพ ติดต่อมาได้นะครับที่ผมณัฐพล โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ